Media Associated จำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัท Media Associated จำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัท Media Associated จำกัด หนึ่งในผู้นำ
สนับสนุนโดย True ห้าจี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แท็ก
บัตรเดบิตธนาคารกรุงเทพ เอ็ม วีซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันศุกร์ค่ะ ศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
หุ้นไทยเช้าวันนี้ก็ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เซ็ต Index ขึ้นมาอีก แปดจุดสองหก จุดมาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จุดแล้วนะครับถึงแม้ว่าเมื่อคืนนะครับทางอเมริกาจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อ CPI ออกมามากกว่าที่คาดอยู่เล็กน้อยก็ตามทีแต่ดูเหมือนว่าตลาดจะไม่ได้ตอบรับในเชิงลบอะไรนะครับเพราะว่าเช้าวันนี้เอเชียก็ยังคงบวกเมื่อคืนที่ผ่านมาอเมริกาก็ติดลบไปนิดหน่อยในช่วงแรกแล้วก็กลับมาบวกทำจุดสูงสุดใหม่ได้ด้วยเนี่ยนะครับเนื่องจากตลาดก็มองว่าเฟดก็คงจะลดดอกเบี้ยสัก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วคือตลาดไม่ได้ลุ้นหรือว่าไม่ได้คาดหวังถึงขนาดว่าจะมีการลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นก็เลยไม่ได้สร้างความผิดหวังอะไรให้กับตลาดมากนักขณะที่ราคาน้ำมันก็ดีดตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับหลังจากที่ฝั่งของอิสราเอลนะครับผู้นำอิสราเอลคุณเนทันยาฮูเนี่ยได้ต่อสายพูดคุยกับคุณโจไบเดน ซึ่งก็มีความเชื่อนะครับว่าอเมริกาน่าจะยังคงสนับสนุนอิสราเอลในการโจมตีอิหร่านอยู่ก็เลยทำให้สถานการณ์ในตะวันออกกลางดูจะร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็ราคาน้ำมันดีดขึ้นมาครับ
ค่ะเพราะถึงราคาน้ำมันนะคะ ล่าสุดค่ะเคลื่อนไหวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลสำหรับเวสเท็กซัสนะคะ ส่วนทางด้านของเบรนท์เนี่ยจ่อที่จะชนระดับ แปดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วล่ะค่ะ ส่วนทางด้านของตัวเลขอัตราเงินเฟ้อนะคะที่ออกมาถึงแม้ว่าจะสูงเกินคาด แต่ว่าบรรยากาศการลงทุนในตลาดทองคำค่ะ กลับได้รับอานิสงส์นะคะ จากความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในตะวันออกกลาง ล่าสุดในตลาดโซนเอเชียนั้นราคาทองคำ rebound กลับมาค่ะ มายืนอยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ในขณะเดียวกันเช้าวันนี้มีการรายงานถึงการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางเกาหลีใต้ ปรับลดลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้ค่ะ หลังจากที่เงินเฟ้อนั้นเริ่มชะลอตัว ส่วนทิศทางของค่าเงินบาทของไทยนะคะ มีแนวโน้มของการอ่อนค่าได้ไม่นาน เช้าวันนี้เริ่มขยับแข็งค่าแล้วนะคะ โดยมาแข็งค่าที่ระดับ สามสิบสาม บาท ยี่สิบแปด สตางค์ค่ะ ดังนั้นภาพรวมการลงทุนของตลาดหุ้นไทยในระยะถัดไปวางแผนอย่างไร ติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสรพลวีระเมธีกุล หัวหน้าทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตลาดหุ้นไทยก็เดินหน้าบวกต่อเนื่องทีเดียวนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดแล้ววันนี้เราให้น้ำหนักการปรับขึ้นจากเหตุผลอะไรบ้างครับ
ครับผมคิดว่าสองเรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของตัวเงินเฟ้อที่ออกมาเมื่อวานที่ผ่านมาที่สูงที่คาดการไว้เนี่ยมันจะถูกกลบจากเรื่องของภาคการจ้างงานผ่านการรายงานผู้ขอสวัสดิการการว่างงานที่ที่ที่สูงกว่าที่คาดการไว้เพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้มันจะกลบกันเองในฝั่งของตัวสหรัฐนะครับส่วนของบ้านเราเนี่ยผมว่าตอนนี้จะเล่นอยู่สองเรื่องเรื่องแรกคือสัปดาห์หน้าจะมีการรายงานงบกลุ่มแบงค์นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมองไม่ดีนะครับแต่ถ้าออกมาดีเนี่ยผมว่าเป็น upside นะครับส่วนเรื่องที่สองเลยเนี่ยตอนนี้ วันที่สิบหกตุลาเนี่ยพุธหน้าเนี่ยจะมีเรื่องของการประชุมกนง.นะครับซึ่งกสิกรเราเองเนี่ยเราประเมินว่าถึงเราประเมินว่ารอบนี้อาจจะยังคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเชื่อว่าเสียงแตกรอบก่อนเนี่ยหกต่อหนึ่งรอบนี้อาจจะเห็นห้าต่อสองหรือสี่ต่อสาม
ครับ
นะครับซึ่งอาจจะเป็นการเปิดประตูทางลงในเดือนธันวาคมนี้วันที่สิบแปดนะครับเบื้องต้นนะครับ correlation ของ บี โอ ที rate เนี่ยค่อนข้างสูงมากเมื่อเทียบกับ bond yield สิบปีของบ้านเรานะครับ correlation เนี่ยอยู่บริเวณประมาณสักเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความหมายคือเวลาถ้า บี โอ ที rate มีการปรับตัวลงเนี่ย bond yield สิบปีอาจจะมีการสะท้อนปรับในการปรับตัวลงแล้วทุกๆสิบ basis point ของการปรับตัวลงของ bond yield เนี่ยนะครับจะส่งผลต่อ Set Index ประมาณ ยี่สิบห้า จุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนจะเล่นไปในทางนี้ความหมายคือต่อให้รอบนี้ maintain แต่ถ้าเสียงแตกเนี่ยหุ้นกับ bond yield มันไม่รอครับมันเล่นนำไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะสั้นๆผมมองประมาณนี้ครับ
ค่ะ ในกรณีของการเล่นนำไปเลยเนี่ยนะคะ ถ้าลด หนึ่ง ครั้งหรือคาดการณ์ของตลาดเนี่ยว่าโอกาสของการลดอัตราดอกเบี้ยสักประมาณ หนึ่ง ครั้งของไทยนะคะ มันจะเทียบเคียงกับ benchmark ของดัชนีประมาณสักเท่าไหร่ล่ะคะ
ยี่สิบห้า จุดครับ
อ๋อ จากจากนี้ไปเหรอคะ ก็พันห้าพอดีโดยประมาณ
นั่นเลยครับประมาณนั้นเลยครับ
อ๋อ
อืม ดูลักษณะการขึ้นของตลาดรอบนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าน่าจะเป็นการเข้าซื้อของวายุภักษ์แบบมากพอสมควรเราเห็นด้วยไหมฮะ
ก็จริงๆมันค่อนข้างจะตอบแบบนี้ดีกว่าว่ามันก็ไม่ได้เต็มปากว่าเป็นวายุภักษ์เต็มตัวแต่ถามว่าสถาบันซื้อของจากฝรั่งมาจริงไหมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงครับอันนี้พูดได้ชัดเจนเพราะว่ามันเห็น player หลักๆอยู่แล้วว่าต่างชาติเนี่ยเขาลดพอร์ตวันละประมาณห้าร้อยล้านถึงพันล้านแต่ว่าสถาบันเนี่ยซื้อวันละประมาณพันหนึ่งถึงพันห้านะครับมาตลอดทางนะแต่ว่าตอบตอบแบบชัวร์ๆไม่ได้ว่ามาจากวายุภักษ์หรือเป็นเม็ดเงินสถาบันเดิมอยู่แล้วครับ
อืม ครับ อืม
ค่ะ ในกรณีของภาพการลงทุนนะคะ ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยมันเห็นสัญญาณของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทก็ค่อนข้างผันผวนอยู่พอสมควร นักลงทุนต่างชาติสลับซื้อสลับขายมีอิทธิพลต่อการลงทุนด้วยไหมคะ
ผมคิดว่าเรื่องเงินบาทต่อเรื่อง fund flow นี่ชัดเจนครับคือช่วงนี้ก็อาจจะอ่อนขึ้นมา สามสิบสามจุดห้า แต่ส่วนตัวผมคิดว่า สามสิบสามจุดห้า ตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวมันก็จะย่อกลับไปแข็งใหม่
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้เราเห็นเทรนด์ของภูมิภาคบ้านเราเนี่ยโอ้โหอินโด cut ไปแล้วอินเดียเปิดทางลงแน่นอนแล้วเกาหลีเมื่อเช้านี้บ้านเราอาจจะเร็วๆนี้หรืออาจจะปลายปลายปลายปีนี้
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า flow ในแง่ของการรับเข้ามาในฝั่งทาง emerging market เนี่ยไม่น่าที่จะเป็นลักษณะของการออกผมมองเป็นลักษณะของการทยอยเข้ามากกว่านะครับที่แบบนั้นครับ
ครับ และถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยตลาดหุ้นไทยณราคาตรงนี้ณการเติบโตของ อี พี เอส ที่เราประเมินเนี่ยมันน่าดึงดูดเมื่อเปรียบเทียบกับตลาดที่เป็นคู่แข่งของเรามากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้คำถามนี้ดีมากตอบเลยนะครับว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าในเชิงของตัว growth เนี่ยนะครับมีนะครับตัว valuation เนี่ยมีนะครับแต่ว่าความต่อเนื่องหรือว่าเศรษฐกิจในระยะยาวอันนี้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทอนกันไปทอนกันมาผมก็ต้องบอกว่าเราสามารถเล่นได้ในแง่ของการ
อืม
cash out valuation จากการที่เรา laggard ไทยกับจีนเหมือนกันครับก่อนหน้าของการปรับตัวขึ้นของไทยกับจีนในรอบนี้เนี่ยเรา laggard ตลาดหุ้นโลกไปกลับเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ไทยกับจีนเนี่ย worst performance ในช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลามันมีสถานการณ์ที่มันเริ่มดูดีขึ้นเช่นการเมืองเริ่มนิ่งมีวายุภักษ์มา
อืม
เศรษฐกิจมี boost นะครับจีนเองเนี่ยก็มีกองวายุภักษ์ในจีนด้วยนะครับกำลังจะตั้งเขาเรียกว่า stabilize fund ลดดอกเบี้ยกระตุ้นอสังหามันเหมือนกันครับพอเวลามันอยู่
ครับ
laggard มากๆเวลามีปัจจัยกระตุ้นมันก็จะเด้งขึ้นมา กล่าวโดยสรุปแล้วกันผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
long term เนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้มองว่ามันเป็นบวกขนาดนั้น
ครับ
แต่ในช่วงไตรมาสสี่กับไตรมาสหนึ่งผมว่าแรลลี่ได้นะครับอีกประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบ จุดก็คือประมาณสัก หนึ่งห้าห้าศูนย์ จนถึงปลายมีนาคมครับ
ค่ะ เลือก top pick ให้กับเราหน่อยสิคะ
สำหรับตัว Stock Pick นะตอนนี้เรามองเป็น สอง หุ้นที่น่าจะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลง แล้วก็ sentiment ของเขาดีด้วย ตัวแรกคือตัว จี พี เอส ซี นะครับ ทุกๆ สิบ basis point จะส่งผลต่อ ดับเบิลยู เอ ซี ซี ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ในส่วนของตัว valuation ผ่าน ดี ซี เอฟ นะครับไตรมาสสามกลุ่มโรงไฟฟ้า เอส พี พี เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผลประกอบการไม่ดีนะครับบีกริมอาจจะไม่ได้ดีเพราะว่าเจอเรื่องตัวค่าแก๊สที่มันมีการปรับตัวขึ้นมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter แต่อย่างน้อย จี พี เอส ซี เนี่ยมันจะสามารถ offset ได้เพราะว่าเขามีการถือสัดส่วนการลงทุนในเขื่อนไซยบุรี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเป็น seasonal high ของหน้าน้ำที่อยู่ในประเทศลาวนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น จี พี เอส ซี ดูมีโมเมนตัมที่ดีนะครับในขณะเดียวกันปีหน้าอัตราการเติบโตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เกิดจากการ ซี โอ ดี ลงโรงไฟฟ้าในอินเดียแล้วก็โซล่าในในในฝั่งของทางภูมิภาคบ้านเรานะครับในฝั่งของตัวไต้หวันนะครับ ประเด็นถัดมานะครับก็คือตัว เอ็ม ที ซี อันนี้ชัดเจนครับได้ประโยชน์โดยตรงจากเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่มันลงนะครับแต่อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะแนะในในวันนี้คือตัวแรกสองตัวแรกเนี่ย fundamental call อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น technical call แล้วกันนะครับนั่นก็คือตัวเกียรตินาคินนะครับผมเชื่อว่าตัวนี้ราคาหุ้นถูกกดลงมาอย่างมีนัยยะนักวิเคราะห์ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้ถือกับขายแนะนำซื้อเนี่ยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ผมมองคือเกียรตินาคินเนี่ยเป็นตัวที่เวลาตลาดหุ้นฟื้นดีตัวเขาจะ
ครับ
perform ดีรายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยมาจากตลาดทุนผ่านภัทรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า
อืม
volume การซื้อขายเราขึ้นมาอย่างมีนัยยะในช่วงหนึ่งถึงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาสองเดือนที่ผ่านมา
ฮะ
ตลาดหุ้นขึ้นมาสองร้อยจุดผมเชื่อว่า performance ของเกียรตินาคินไม่น่าแย่ในขณะเดียวกัน บี โอ ที ให้มีการปรับโครงสร้างหนี้ผมว่าขาดทุนลดยึดของเขาจะดูดีขึ้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเกียรตินาคินปีหน้าน่าสนใจครับ
โอเค ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณคุณสรพลนะครับ
ยินดีมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวปิดท้ายช่วงนี้กันสั้นๆที่หุ้นแนะนำประจำวันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ธนชาติเลือก ซี เค พี ไอ เอ็น นะครับสวัสดิ์ครับ
ทางด้านของพายค่ะมองไปที่ปตทสผและก็ ซี พี โอ ค่ะ
ฟิลิปนะครับ เลือกบีกริมกับเอราวัณครับ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามีข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ
เงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซเ i เอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซเ i เอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร
สนับสนุนโดย True ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แท็ก
เอส ซี บี Digital Bank with Human Touch เข้าถึงใจเข้าถึงคุณ
ผมเป็นคนเชื่อเรื่องประกันชีวิต ชิลไลฟ์ตัวช่วยให้คุณเบาใจในวันที่คุณจากไปจากเมืองไทยประกันชีวิต
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ ไปดูกันที่ข่าวสารที่น่าสนใจ ไปดูเรื่องของ True กันก่อนครับ True เขาประกาศต้อนรับน้องเทนนิสพานิพานิพักษ์นะครับเข้าสู่ครอบครัว True ครับ แล้วก็ชูแคมเปญแชมป์ Spirit True Spirit นะครับ คิดอย่างแชมป์ทำอย่างแชมป์ครับ คุณมนัสมานะวุฒิเวชนะครับ ประธานคณะผู้บริหารบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนเปิดเผยว่า True Corporation ครับได้ต้อนรับเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนะครับเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ เข้าสู่ครอบครัว True พร้อมกับเปิดตัวแคมเปญยิ่งใหญ่ครับแชมป์ Spirit True Spirit นะครับคิดอย่างแชมป์ทำอย่างแชมป์ที่สะท้อนความมุ่งมั่นนะครับของแชมป์ที่แท้จริงไม่เคยยอมแพ้ต้องทำให้ดีที่สุดเช่นเดียวกับ True โดยความร่วมมือครั้งนี้ครับถือว่าเป็นการจับคู่ที่สมบูรณ์แบบระหว่างน้องเทนนิสที่ถือเป็น Queen of Sport นะครับที่คว้าแชมป์เหรียญทอง โอลิมปิกเทควันโด สอง สมัยนะครับ แล้วก็ True ที่เป็น King of Content ที่สุดของกีฬาละคร ซีรีส์แอนิเมชันเป็นผู้นำคอนเทนต์กีฬาระดับโลกนะครับ พร้อมกับเปิดตัวหนังโฆษณาที่แสดงถึงการเดินทางของเทนนิส และความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ครับ
ดีใจมากนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเป็น เอฟ ซี ของเทนนิสอยู่แล้วนะครับ ก็จริงๆก็ต้องต้อนรับน้องเทนนิสเข้าสู่ครอบครัวทรูอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า ไม่ใช่แค่เรื่องเทควันโดนะครับ แต่เป็นเรื่องจิตวิญญาณสปิริตของแชมป์ที่น้องเทนนิสเนี่ย ส่งผ่านให้กับคนไทยทุกคนนะครับ บริษัทเราก็ เหมือนกันนะครับ เราก็จะต้องมีความมุ่งมั่นเป็นเลิศ แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป้าหมายเหรียญทองเพื่อลูกค้าของเรา
หนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากขอบคุณทาง True มาก ๆ ค่ะ ที่ให้โอกาสหนูได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ รู้สึกดีใจค่ะสำหรับโฆษณาที่ถ่ายทอดออกไปมันเป็นเหมือนเป็นเรื่องราวชีวิตจริง ๆ ของหนูเลยค่ะ ดีใจที่ได้ถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้ชมได้เห็นกันค่ะ เป็นสปิริตที่เนี่ยแบบว่าอยากทำอะไรทำให้สุดค่ะ
True นะครับก็ยังเปิดตัว สาม แพ็กเกจกีฬาพิเศษเพื่อแฟนกีฬาชาวไทยโดยเฉพาะครับ ทั้งแพ็กเกจมือถือรายเดือน ห้าจี Super Sport อี พี แอล นะครับก็คือ English Premier League เนี่ย plus นะครับจาก True ดี แท็ก ห้าจี ก็เริ่มต้น เดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีแพ็กเกจเน็ตบ้าน True Online Super Sport นะครับ อี พี แอล Plus หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแพ็กเกจเน็ตบ้านไฟเบอร์พร้อมดูพรีเมียร์ลีกแล้วก็หลากหลายกีฬาฮิตหนังซีรีส์อนิเมะนะครับ แล้วก็ True Vision Now Max นะครับแพ็กเกจพรีเมียมรวมกีฬาและคอนเทนต์บันเทิงครบครันก็อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับลองเลือกพิจารณาให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของท่านเลยนะครับ
ค่ะเป็นอีกหนึ่งบริการนะคะที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนไทยด้วยนะคะไปติดตามกันต่อค่ะเรื่องราวของพัฒนาการพัฒนาผู้ประกอบการกันบ้างค่ะจากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะที่แนะนำชี้ช่องธุรกิจปั๊มน้ำมันต่างจังหวัดในการส่งไม้ต่อทายาทพลิกโมเดลธุรกิจสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ คุณพิกุลศรีมหารรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธนาคารไทยพาณิชย์ระบุว่า เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นธุรกิจครอบครัวค่ะแต่สามารถดำเนินธุรกิจต่อได้อย่างยั่งยืนน้อยลงในรุ่นถัดมาจึงได้จัดสัมมนา Bootcamp Next Gen Business Leaders การต่อยอดธุรกิจสำหรับผู้สืบทอดถ่ายทอดองค์ความรู้การแชร์ไอเดียการต่อยอดธุรกิจแนะนำเครื่องมือทางการตลาดรูปแบบใหม่ผ่านแพลตฟอร์ม TikTok ที่ได้รับความร่วมมือจากสมาคมการค้าผู้แทนจำหน่ายสถานีบริการน้ำมันพลังไทยนำผู้ประกอบการและทายาทธุรกิจมาร่วมฟังสัมมนากว่า หกสิบสอง บริษัท ธนาคารไทยพาณิชย์ได้แนะนำการปรับโมเดลธุรกิจสถานีบริการน้ำมันสู่ธุรกิจเลสบราวที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์และตอบโจทย์นักเดินทางเพิ่มปริมาณการใช้บริการในสถานีเช่นบริการนวดสปาเพื่อรองรับลูกค้าที่มีระยะเวลารอคอยการชาร์จรถ อี วี ในสถานีบริการน้ำมันเป็นต้นพร้อมจัดเตรียมสินเชื่อเพื่อความยั่งยืนเพื่อการปรับตัววงเงินกู้ระยะยาวอัตราดอกเบี้ยพิเศษ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกผ่อนนานสูงสุด สิบ ปีเพื่อติดตั้งโซลาร์รูฟการเปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงานติดตั้งสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเป็นต้นค่ะและสินเชื่อเพื่อเช่าซื้อรถประหยัดพลังงานวงเงินสูงสุด สามสิบ ล้านบาทผ่อนนานสูงสุดถึง ห้า ปีและวงเงินกู้หมุนเวียนในธุรกิจสูงสุด ห้าสิบ ล้านบาทพร้อมเสริมแกร่งด้วยวิธี พร้อมเสริมแกร่งนะคะด้วยวงเงินกู้สินเชื่อสำหรับสถานบริการน้ำมัน สำหรับสถานีบริการน้ำมันและร้านแฟรนไชส์ภายในสถานีบริการค่ะแนะนำบริการธนาคารทางอินเทอร์เน็ตเพื่อธุรกิจเพื่อให้ซื้อง่ายขายคล่องวงเงินหนังสือค้ำประกันและช่วยเจ้าของกิจการลดต้นทุนด้วยการจ่ายเงินเดือนพนักงานผ่านบัญชี เอส ซี บี Payroll ฟรีค่าธรรมเนียมและไม่มีจำนวนพนักงานขั้นต่ำด้วยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับที่เราอยากจะอัปเดตให้กับทุกท่านนะครับ มาดูกันต่อครับอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของธุรกิจครอบครัวนี่แหละครับวารสารการเงินธนาคารนะครับก็ได้ร่วมกันกับ Money and Banking Channel ก็เชิญชวนนะครับร่วมงานสัมมนา Family Business นะครับ The Successor Sustaining Family Legacy นะครับสานต่อธุรกิจครอบครัวนะครับเพื่อต่อยอดความสำเร็จของธุรกิจครอบครัว Power of New Gen นะครับก็อยากเชิญชวนร่วมฟังปาฐกถาพิเศษนะครับสร้างธุรกิจครอบครัวให้โตก้าวกระโดดเสวนาเคล็ดลับบริหารธุรกิจครอบครัวให้ยั่งยืนจากทายาทธุรกิจกลุ่มบริษัท เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุขผู้นำธุรกิจทองคำแบบครบวงจรของไทยแล้วก็เทคโนแก๊สนะครับซึ่งเป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายเครื่องครัวชั้นนำจากอิตาลีคู่ครัวเรือนไทยมากว่า สามสิบ ปี consult กับผู้เชี่ยวชาญนะครับเพื่อล้างอาถรรพ์ทายาทธุรกิจรุ่นที่สามส่งต่อความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับ งานจะจัดพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ตั้งแต่บ่าย สองโมงเป็นต้นไปที่ เอส ซี บี เอ็กซ์ Next Tech สยามพารากอนนะครับท่านที่สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนะครับเพื่อร่วมลงทะเบียนกันก่อนได้ครับ
มีกิจกรรมพิเศษร่วมลุ้นรางวัลภายในงานสัมมนาด้วยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาตรวจสอบตลาดหุ้นสหรัฐกันต่อค่ะ
ครับ
ธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวาร
สนับสนุนโดย True ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แท็ก
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับหุ้นอเมริกานี่ก็คึกคักต่อเนื่องนะครับขึ้นแล้วขึ้นอีกนะครับทำจุดสูงสุดใหม่ได้เรื่อยๆเลยณตรงนี้เนี่ยจะยังคงน่าสนใจในการเข้าไปลงทุนหรือไม่อย่างไรนะครับจะไปติดตามพร้อมกันผ่านช่วง Go Invest โดยธนาคารกรุงเทพครับ วันนี้เราคุยกันกับคุณพีรณัฐ ยืนยงพิสิฐนะครับรองผู้จัดการหัวหน้าส่วนธุรกิจหลักทรัพย์ต่างประเทศของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนนะครับอยู่ในสายคุยกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบอยคุณแพนแล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ครับ
ค่ะ คุณพีคะตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ดูเหมือนจะไม่มีแรงย่อเลยนะคะ <laughs> วิ่งต่อเนื่องเลย นักลงทุนมั่นใจเกี่ยวกับทิศทางวงจรดอกเบี้ยขาลงแล้วใช่ไหมคะ มีการประเมินสถานการณ์ยังไงบ้างคะ
ผมก็เรียกได้ว่าเฟดเนี่ยเริ่มวัฏจักรของการลดดอกเบี้ยด้วยยาแรงลดดอกเบี้ยไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรกเลย แล้วก็ในการประชุมที่เหลืออีกสองครั้งเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวานี้เนี่ยตลาดก็คาดว่าจะลดอีกครั้งละ
ครับ
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คือตามสถิติแล้วเนี่ยหุ้นมักจะขึ้นได้ในช่วงหนึ่งปีให้หลังหลังจากที่เริ่มลดอัตราดอกเบี้ยด้วยระดับ
ครับ
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเริ่มด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ยตามสถิติแล้วหุ้นมักจะปรับตัวลง
อืม
เพราะตลาดเนี่ยอาจจะกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจถดถอย
ครับ
เฮ้ยเฟดลดด้วยระดับนี้เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ใต้พรมที่เราไม่เห็นหรือเปล่า
อืม
ทีนี้เนี่ยถ้าเราลองมานั่งดูปัจจัยบวกด้านอื่นๆเนี่ยผมก็มองว่าในเรื่องฝั่งของเรื่องบวกเนี่ยตลาดแรงงานของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงมาก ตัวเลขการจ้างงานในเดือนกันยายนที่ออกมาในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็สูงกว่าที่ตลาดคาดอย่างมากทำให้พวกนักวิเคราะห์หลายสำนักเนี่ยก็ปรับโอกาสที่เศรษฐกิจสหรัฐจะเกิดถดการถดถอยเนี่ยลดลงพอสมควรเลย แล้วก็น่าจะทำให้โมเมนตัมของเศรษฐกิจโลกเนี่ยดีขึ้นด้วย เพราะว่าถ้าเราไปดูทางฝั่งเอเชียเนี่ย ในของจีนเนี่ยเศรษฐกิจเบอร์สองของโลกเนี่ยเราก็เห็นว่ารัฐบาลของเขาเนี่ยก็มีการใช้มาตรการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่เหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของกำไรเนี่ย คิว สาม เนี่ยหุ้นสหรัฐปีนี้ก็น่าจะโตได้ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
คิว สี่ เนี่ยน่าจะโตได้ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนทำให้ทั้งปีนี้เนี่ยกำไรของหุ้นสหรัฐนี่น่าจะโตได้ในระดับสองหลักก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และปีหน้าเนี่ยอาจจะโตได้อีก
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยยังไม่เห็นสัญญาณของตัว เอ่อ earning recession นะครับก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ยภาพระยะยาวของหุ้นสหรัฐเนี่ยเราก็ยังมองว่ายังอยู่ในช่วงของขาขึ้นนะครับ
ครับ
โดยอาจจะเป็นภาพของการค่อยๆแกว่งตัวขึ้นไปมากกว่านะครับ โอกาสที่จะปรับฐานแรงเนี่ยค่อนข้างน้อย เราก็มองว่าดาวไซด์เนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีการปรับฐานลงมานะครับ แล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะเกิด soft landing นะครับ ก็คือเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะจะโตชะลอลงจริง แต่ว่าตัวเงินเฟ้อก็ลดลงต่ำกว่าเป้าหมายของธนาคารกลางด้วยนะ
ครับ
ในขณะที่ในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยก็มองว่าอาจจะเป็นแค่ความผันผวนระยะสั้นมากกว่า สิ่งที่จะทำให้ตลาดปรับฐานแรงได้เนี่ยก็ต้องมาจากในเรื่องของ shock event ที่เราคาดไม่ถึง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มองว่าสัญญาณเหล่านั้นเนี่ยยังไม่เห็นอย่างชัดเจนครับ
ครับ ภาวะตลาดแบบนี้เนี่ยเรามองว่าหุ้นกลุ่มไหนจะน่าสนใจเป็นพิเศษในตลาดหุ้นสหรัฐไหมครับ
คือตามที่เราเข้าใจกันเนี่ยในเชิง tactical เนี่ยก็ต้องเป็นกลุ่มที่ sensitive กับอัตราดอกเบี้ยใช่ไหมครับ
ครับ
เช่นพวกหุ้น growth หุ้น tech หุ้นขนาดเล็กโรงไฟฟ้าหรือว่ากลุ่ม REIT พวกนี้เนี่ย
อืม
แต่ว่าถ้าดูในเชิงพื้นฐานประกอบด้วยเนี่ยผมก็ชอบยังชอบหุ้น tech ที่มีขนาดใหญ่มากกว่านะครับเพราะว่ายังมีเรื่องของธีม เอ ไอ เนี่ยที่ช่วยสนับสนุนนะครับให้กำไรของกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะยังโตได้ดีกว่าภาพรวมตลาดลองไปดูงาน NVIDIA เอ ไอ Summit ที่เพิ่งจัดไปเมื่อไม่กี่วันนี้เนี่ยเขาก็มีการโอ้ออกมาแสดงในเรื่องของเทคโนโลยี
ครับ
เอ ไอ นวัตกรรมอะไรที่น่าสนใจมากหรือแม้กระทั่งบริษัทคู่แข่งอย่าง เอ เอ็ม ดี เนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์นะครับว่าไอตัวตลาด Data Center หรือว่า เอ ไอ เนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะโตได้ในระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยในอีก สี่ ปีข้างหน้าจนมีมูลค่าแตะประมาณสัก ห้าแสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าโอ้โห demand ในการใช้งาน เอ ไอ เนี่ยสูงมากนะครับก็น่าจะทำให้พวกกำไรของกลุ่ม tech ใหญ่เนี่ยน่าจะยังโตได้ดีต่อเนื่องครับ
ครับ
ค่ะ เรามี ดี อาร์ ที่น่าสนใจให้นักลงทุนได้เลือกศึกษาลงทุนเพิ่มเติมไหมคะ
สำหรับตัว ดี อาร์ เนี่ยที่จะลงทุนในตัวพวกหุ้น tech ใหญ่ของสหรัฐเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็สามารถกระจายลงทุนได้ผ่านตัว เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ที่หลักทรัพย์บัวหลวงเราเนี่ยเป็นผู้ออก
ครับ
ซึ่งเป็น ดี อาร์ ที่ track กับตัวดัชนี NASDAQ ร้อย ประกอบด้วยหุ้น tech สหรัฐเป็นส่วนใหญ่นะครับหรือว่าถ้าใครชอบที่จะกระจายลงทุนในภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐไปเลยอย่างเช่นดัชนี
อืม
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยผมก็ขอถือโอกาสพูดเป็นที่แรกเลยนะว่าประเทศไทยเราเนี่ยกำลังจะมีตัว ดี อาร์ ที่ track กับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เป็นครั้งแรก
อืม
อืม
ในเร็วๆนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ฝากรอติดตามได้ที่ Facebook บัวหลวง Security หรือว่าเว็บไซต์ของหลักทรัพย์บัวหลวงได้เลยครับเร็วๆนี้ครับ
โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบคุณคุณพีรณัฐนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับตลาดหุ้นอเมริกาก็ยังดูแนวโน้มจะสดใสต่อเนื่องนะครับถ้าใครสนใจจะกระจายการลงทุนหรือว่าแบ่งพอร์ตไปลงทุนบ้างก็ลองพิจารณากันดูนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามรายการของเรากันใหม่วันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ